มาโน่เซอร์ไพรส์ปราการหลังคนใหม่สูง สอง เมตรดวล UAE มาโน่ โพลกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ส่งรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ ให้กับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมลุยศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมโดยนัดแรก
คม
พบซีเรียในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ต่อด้วยเจอเจ้าภาพ UAE ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม โดยมีรายงานว่า มาโน่ โพลกิ้งปราการหลังคนใหม่ส่วนสูง
ได้
สอง เมตร เข้าสู่ทีมเป็นครั้งแรก ซึ่งการคัมแบ็กครั้งนี้ของเอลิส ดอเลาะเป็นครั้งแรกในยุคของมาโน่ โพลกิ้ง โดยเขาจะเข้ามาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพลชุดลุยศึกฟีฟ่าเดย์ตะวันออกกลาง การมาครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้ง เขามีสถิติที่ยอดเยี่ยม จากการลงสนาม สิบสาม นัดในไทยลีก ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้ โดยสถิติของเอลิส ดอเลาะมีดังนี้ เคลียร์บอล ยี่สิบสี่ ครั้ง บล็อก สิบเอ็ด ครั้งบอล
ตัด
สิบสาม ครั้ง เข้าปะทะชนะ แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดวลต่อตัวชนะ หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดวลลูกกลางอากาศชนะ เจ็ดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่งบอลสำเร็จ เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คลีนชีท สอง นัด ยิง สอง ประตู จากโอกาสยิง เจ็ด ครั้ง